พี่น้องเอ้ย ท่านตายอยู่เนี่ย นี่ โอ้ ถือว่าหมานละได้หนึ่งแต้มแล้วพี่น้องเอ้ย ปลาโอ้ยแดงห้อยแล้วพี่น้องเอ้ย นี่ เป็นตะกินแล้วบัดนี้ฮะ แซ่บๆเลยพี่น้องเอ้ยนี่ โอ้ยหอมห่วยๆพี่น้องเอ้ย อืม คักๆ ทักทายสบายดีพี่น้องปองปายเมื่อสุขุสุคน พบกับบ่าวคำคือเก่าพี่น้องเอ้ยมาให้มาหน้ามื้อนี้มาปั้นมันต้นพี่น้องเอ้ย ปั้นหักกะแล้วนี่เนาะ ปั้นมันต้นหักกะแล้วนี่พี่น้องเอ้ย ว้ายฮ้อนขนาดมื้อนี้เพิ่งบรรยากาศก็ได้ฮ้อนเลย ในสองรถปั่นบ่ปั่นบ่หลายพี่น้อง มื้ออื่นควัดต่อ ลืมกดไลค์กดแชร์เด้อพี่น้องเด้อ กดไลค์กดแชร์พี่น้องทางฝั่งไทยหรือพี่น้องฝั่งลาวทั่วโลกเนาะ ที่ครับชมบ่คำก็ ฝากกดไลค์แน่กดแชร์แน่พอได้กำลังใจให้คลิปต่อไปนี่ปั้นมันต้นหญ้าสิไปหาใส่กับพี่น้องกับใส่แหว กับ เนาะ หาหกด่าง แล้วก็ใส่แหว มาพุกน้ำ เห็นเห็นนกพุก อยู่หน้าเนาะ ไปเบิ่งกันว่ามันสิหมานบ่มื้ออื่นเนาะ นี่คือซอยมันต้นนะ บรรยากาศอยู่โซนกะ หนูเนาะนี่เสียบวงนี่ใส่ดอกเบิ่งเนาะ มองนี้แล้วพี่น้อง โชงนี่เนาะ อ่ะลองมาลุ้นมาเชียร์กันเนาะ ว่ามื้ออื่นสิมานบ่นี่ บ่ได้โชงก็บ่ได้ เดี๋ยวเอามันใส่เนาะ พี่น้อง ใส่มานี่ใส่อยู่นี่เนาะมันนี่ นี่คือมันต้น ให้พี่น้องมาเบิ่งกัน มันสิมานบ่เนาะ มันใส่เนาะ หางเก็ดลง เดี๋ยวมาลุ้นกันเนาะ นี่เนาะ หนูจะเที่ยวมานี่ เดี๋ยวมาลุ้นกันว่าสิหมานบ่ อ๋อทงหน้าแล้วพี่น้องนี่คือทางด้านมันเนาะมาเบิ่งนำกันโอ้ยคุยขนาดเลยพี่น้อง นี่ นี่คือคุยมัน ด้านมานี่ป้าเก่งม่องๆเลย เนาะ ลองเบิ่งว่ามื้ออื่นสิหมานซำใดมาเบิ่งนำกันเด้อพี่น้องเด้อ นี่ ดาดเก่งโอ้ยโอ้ยโอ้ยหูมันเนาะ นี่ ขนาดโลด อ๋อเก่งมองมองอยู่นี่ โอ้โห กินอยู่ในพี่น้อง อ๋อด้านเที่ยวขนาดโลดนี่ เดี๋ยวใส่หมูนี้เนาะ เหี่ยวเนาะพี่น้อง กลางแล้วเรียบร้อยละ ลงมาใส่นำกันแล้วมึง นี่ด้านมัน โอ้ด้านใหญ่ ด้านใหญ่ขนาดเนาะ พี่น้องโอ้ย เก่งหื่นๆนี่โอ้ย หลายลิ้นหนู นี่ขี้คุยมันนี่ เดี๋ยวนี่สิเอา เอากลับนี่ใส่พี่น้องเอ้ย กลับนี่ใส่เอาห้ำใส่บัดนี้ ลองเบิ่งว่ามันสิ เหี่ยวกับกลับมันสิหมานบ่เนาะพี่น้อง ใส่ก็ได้ พี่น้อง ด้านเที่ยวเลยนี่ เที่ยวขนาดแปดเติบอยู่ กลับลงไปนะ วางเนาะ หยิบห้ำลง หยิบห้ำโรยนี่ นี่พี่น้อง ลองเบิ่งเนาะ สิมานแต่ได้สิมานก็กัน น้องมันอยู่ป่าหญ้าคานี่พี่น้องเอ้ย นี่ โอ้ยมาเบิ่ง ทางเที่ยวพี่น้องนี่ สี่แยกรถนี่ นี่สี่แยก ทางนั้นก็แม่น ทางนี้ก็แม่นเนาะ อ๋อ หลายอีหลีนี่ ทางเก่งหื่นเลยพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยว เอาเหี่ยวมาเอากลับมาใส่นี่เนาะ แป๊บหนึ่งได้เสร็จแล้วพี่น้องเอ้ย นี่คือมองทางเนาะ เดี๋ยวตามลุ้นน้ำกัน สิมานมาเนาะ โอ้ยค่ากระโทมโหพี่น้อง ว่าไง โทมโห ที่เอากลับใส่เราเบิ่งเนาะ เบิ่งด้านมันพี่น้องเอ้ยโอ้ยบักขนาดโลด เอามันตนใส่เบิ่งบัดนี้ว่า มันสิ กินบ่กีนี้เอาห้ำใส่นี่ มาเบิ่งในพี่น้องด้านมันนี่โอ้ เก่งหื่นๆโลดแท้นี่โอ้ เบิ่งเด้พี่น้องนี่ ซ้ำทางโดนแล้วนี่ ตามโดนตามเซเด้อพี่น้องเด้อ เอามองนี้เนาะ เดี๋ยวสิใส่มังใส่บางนี้ลองเบิ่ง เดี๋ยวกลางพี่น้องเบิ่งก่อน เอามาเบิ่งเด้อทุกคนเด้อนี่ มีกลางเลยแล้วนี่ โอ้ยการแรงก็ได้ ขึ้นดีดอนี่ แตงโมนี่พี่น้อง เรียบร้อยนี่ พี่น้องนี่ แตงแล้วล่ะ อ่ะไปลุ้นน้ำกันเนาะ นี่มันขี้ใส่เนาะ ขี้ด้านมัน พี่น้อง ด้าน โอ้ยมองกระตกแล้วเนาะ ใส่นี่ใส่ด้านนี้เนาะ เบิ่งดูพี่น้องนี่ ด้านขนาดรถนี่ โอ้ย นี่น้องนี่ อื้อหือ ยาวไปไหนเลยพี่น้องเอ้ย อืม นี่ ด้านเป็นด้านแล้วพี่น้อง ว้าว ดูดูพี่น้องนี่ ลอดนี่ไปลอดพี่น้องเอ้ย โอ้ หลายเลยพี่น้องเอ้ย ลอดทางไปเลยนี่ โอ้เกี่ยวพวก ทางหลายเลยพี่น้องเอ้ยโอ้มาเถอะพวก ไปหมดเลยนี่ฮะ นี่แตงโมเสร็จแล้วพี่น้องเอ้ย อยู่ใส่มองนี้เลยนี่ โอ้ใส่กันยะเลยเนาะ ยะหนึ่งหนึ่งนะ แล้วแล้วพี่น้องหูมาเลยพี่น้อง นี่โอ้ย คุยมัน นี่คุยมันหูมัน เป็นห้อยอยู่พี่น้อง นี่ถ้าลามเที่ยว ผู้เอาออกมาพูดแล้วนี่ เป็นทางมาโลด โอ้ยแปลวอยู่นี่ก็มี อ่า มันกินมันตุนพี่น้อง นี่หนูหนูหน้าลายอยู่นี่เพราะมันมันต้นลายพี่น้องเอ้ยพูดแล้วมาแต่พูโอ้ด้านแท่นี้พี่น้องกัดไม่ไหม้อยู่นี่โอ้กัดใบตองไม่ไหม้อยู่นี่ลองเบิ่งเนาะพี่น้องกัดไม่ไหม้อยู่นี่เป็นห้อมใส่เสร็จแล้วพี่น้องเอ้ยบ้านนี้ตามรุ่นมืออื่นเนาะมานบ่มานก็จังใดก็เบิ่งนำกันเนาะพี่น้องเนาะป่านนู้ยหลายเลยพี่น้อง <laughs> มีแต่ทะด้านหนูทั้งหมดนี่โอ้ยว่าสิมื้ออื่นสิมานบ่เนาะพี่น้องเนาะอ่ะตามกันตามกันโอ้แจ้งแล้วมื้อเช้านี่เนาะพี่น้องมาเบิ่งว่ามันสิหมานบ่เนาะเดี๋ยวไปไปตามรุ่นตามเสียนำกันเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่ามื้อเช้านี่มายามแล้วนี่นะกำลังมายามอยู่มันสิถือบ่เหี่ยวเนาะไปเบิ่งนำกันหลังใดเนาะไปโอ้อากาศก็หนาวพี่น้องเอ้ยเบิ่งใส่เสื้อนี่ <laughs> อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยพี่น้องเด้อ <laughs> โอ้ยเห็นใจบ่คำแน่นี่ว่ามันสิหมานเนาะไปเบิ่งนำกันไปไปเบิ่งกันเลยเนาะพี่น้องนี่โอ้มันควัดใหม่อยู่พี่น้องเอ้ยอยู่นี่นี่ลำนี่ถือบ่นี่โอ้ยบ่ถือพี่น้องเอ้ยไปไปไปเบิ่งหลังใหม่ตามไปเนาะโอ้ยด่านเที่ยวพี่น้องขนาดล้นนี่ว้าวพี่น้องทางเที่ยวนี่ขนาดล้นนี่ไปเบิ่งหลังนี้เนาะเอาละพี่น้องเอ้ยนี่เอาละหนึ่งแต้มนี่นี่ได้หนึ่งแต้มแล้วพี่น้องเอ้ยท่านตายอยู่นี่นี่โอ้ถือว่าหมาละได้หนึ่งแต้มแล้วพี่น้องเอ้ยหมาละมาละบ่ใหญ่ปานใดเนาะลูกมันมาแล้วพี่น้องเอ้ยมาละนี่ อืม ได้หนึ่งแต้มเนาะโอ้ เสร็จแล้วพี่น้องเอ้ยนี่ โอ้ยด่านเที่ยวนี่ขนาดเลยนี่ <laughs> มันมัน ป่าหกหกพี่น้องเอ้ยหญ้าพันทั้งหมดนี่ <laughs> อืมโอ้ เอาไปแล้วหนึ่งแต้มนี่นะไปเบิ่งอีหลังใหม่ ยามหลังที่สองพี่น้อง ได้หลังนี่ โอ้หลังนี้บ่ผ่านพี่น้องเอ้ย นี่ยังคือเก่าอยู่ เวลามันเที่ยวบ่ธรรมดา ใช้มองมอง บ่ธรรมดาพี่น้องเอ้ยด่านขนาดเลย กัดต่อไม้วะนี่ เอาได้แต้มหนึ่งพี่น้องกลับบ่ถือพี่น้องเอ้ย บ่แพ้แฮโมงเนาะถือกว่า พี่น้องได้ตัวหนึ่ง <laughs> โอ้วันนี้ถือว่าได้แต้มเดียวพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวมื้อใหม่เดี๋ยวมาเบิ่งอีกว่ามันสิหมานบ่เนาะ นี่บรรยากาศก็ได้พี่น้อง โอ้ หนาวขนาด ท้องฟ้าโอ้ยบรรยากาศมื้อนี้ หนาวหนาว จีพี่น้อง ไปจีเฮ็ดปีงกินเนาะ โอ้ยแดงห้อยแล้วพี่น้องเอ้ย นี่ เป็นตากินแล้วบัดนี้ฮะ แซ่บๆเลยพี่น้องเอ้ยนี่ ปิ้งหนู <laughs> กินปิ้งจำแจ่วเอาเนาะบัดนี้เนาะ แจ่วกันพี่น้องเอ้ย แจ่วร้อนๆ หอมมือห้วยอยู่พี่น้องเอ้ย เอามามามากินกันเด้อพี่น้องเด้อ หอมขนาด โอ้ย โอ้ยหอมห่วยๆพี่น้องเอ้ย อืม คักๆๆ อาหารพร้อมเสิร์ฟพี่น้อง
เอาขนมก็ไปเอาคน
อืม
ใช้นี่
อืม